เหนื่อยไหม มานี่มา เดี๋ยวชาร์จพลังให้
หนูเป็นความสุขของพี่นะ
พี่ก็เป็นความสุขของหนูเหมือนกัน
อยากอยู่แบบนี้ไปตลอดจัง
แหม เดี๋ยวนี้หลงหนูหัวปักหัวปำเลยนะ
เมื่อก่อนก็หลง แค่ไม่แสดงออก
จริงเหรอ ตอนไหน
ก็วันแรกที่วิ่งมา ที่เจอกัน
พี่ชอบหนูตั้งแต่ตอนนั้นจริงดิ
ใช่ ก็เลยไปเทคนคุยทุกคน แล้วไม่ยุ่งกับใครเลย
พี่พูดจริงเหรอเนี่ย
วันที่บอกให้เป็นแฟนหลอก ๆ ดีใจมากเลยนะ แต่ต้องเก็บอาการ
ร้ายนะเราเนี่ย
ร้ายแล้วรักมั้ยล่ะ
รักสิ รักมากๆ หลงจนโงหัวไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
ทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ย
เพิ่งรู้รึไง หอมมาก ทำอะไรกินเอ่ย ดูน่าอร่อยจัง
ไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนเร็ว
ขอชิมได้ไหม
ไม่ได้
นิดนึง
ไปเร็ว อย่าดื้อ
ก็ได้ เดี๋ยวมานะ อืม หล่อเนาะวันเนี้ย ชุดเขาอะนะ ไม่ต้องมีก็ได้มั้งกระดุมอะ ถ้าจะไม่ติดขนาดนี้
อะไร ชุดนี้หนูซื้อให้พี่เอง แล้วเวลาหนูใส่อะ พี่ยังไม่เห็นจะบ่นเลย ว่ากระดุมไม่มีรึไง ไอ้เสื้อหมาน้อยมีครึ่งตัว พี่ยังไม่เห็นพูดเลย โชว์ขึ้นไปเห็นสะดือพี่ยังไม่พูดเลย
ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็หล่อดี ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย ร้อนตัวนะเราอะ มีเรียนเช้าเหรอ
มีบ่าย แต่ต้องไปคุยเรื่องวิจัย
โอเค งั้นเดี๋ยวหนูรีบกิน นับวันยิ่งหล่อนะเราเนี่ย
ยังจะเล่นไม่หยุดอีก
กินแล้วกินแล้ว เสร็จสักที เหนื่อยมาก เมื่อไหร่เราจะปิดเทอม
เราเพิ่งเปิด
เออใช่ เราเพิ่งเปิดนี่หว่า เป็นไงกันบ้างช่วงนี้ ฉันก็ดีนะ รักกันดี ตอนนี้ย้ายออกมาอยู่ด้วยกันแล้ว ลองใช้ชีวิตด้วยกันดู เราจะรู้เลยว่านรกมีจริง แห่พูดเล่น สวรรค์ต่างหากล่ะ ก็ดีนะ จะได้รู้ข้อดีข้อเสียของกันและกัน แล้วปั้นน่ะ
เราก็แยกกันอยู่เหมือนเดิม แต่ก็ไปหากันตลอดนะ พี่เค้าก็เอาใจใส่น่ารักเหมือนเดิม
แล้วแกอะเป็นไงบ้าง ดีสุดๆ ดีมากๆ ดีแบบ ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ ตื่นเช้ามาก็มีคนทำอาหารให้ เวลาเผลอหลับก็มีคนอุ้มไปนอน ป่วยก็มีคนดูแล ผ้าก็ซักให้รีดให้ แถมแฟนยังหล่อหล่ออีก มองไม่เคยเบื่อเลย อวดแฟนเก่งมาก
ดีขนาดนั้นเลย
ดีมาก ดีมาก มากๆ กอไก่ล้านตัวไปเลย
พอเถอะ เพื่อนพี่เขินหมดแล้ว
กว่าจะมาได้นะ ไปกินข้าวกันเถอะ เขาหิวแล้ว
อยากกินอะไรอะ
อาหารทะเล ปิ้งย่าง
ผมอะไรก็ได้ ขอแค่ได้กินกับทุกคนก็พอ แฟนใครเนี่ย พูดดีจัง แฟนพี่นั่นแหละ
วันนี้ดีมากเลย ขอบคุณนะที่มากินข้าวด้วยกัน
อืม วันนี้ข้าวอร่อยเป็นพิเศษเลย
ไว้มากันอีกนะ ส่วนตอนนี้ก็แยกย้ายกันกลับเถอะ
งั้นพี่กับปั้นไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เราก็กลับแล้วนะ ไว้เจอกัน
เราก็กลับกันเถอะ
โอเค พี่ไนท์ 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 พอกลับมาห้องก็เล่นแต่เกม ไม่เห็นสนใจหนูเลย
สนใจสิ พี่ก็สนใจตลอดแหละ
ถ้าไม่หยุดเล่นหนูจะโกรธแล้วนะ
แป๊บนึงนะคะ
นับ1 ถึง 3 3
เอ้า 12ล่ะ
ไม่มาลาป่วย ไปอาบน้ำแล้ว
เป่าผมให้หน่อยสิ
เหมือนวันแรกที่มาห้องเลยเนาะ
ขอบคุณนะ ที่วันนั้นให้อยู่ที่นี่ มันเป็นวันที่พี่หลับสนิทที่สุดเลย
หนูดีใจนะที่พี่รู้สึกปลอดภัยเวลาที่อยู่กับหนู
พี่รักไอติมนะ รักมากมากเลย
หนูก็รักพี่นะ รักมากๆเหมือนกัน ทุกคนจำได้ไหมคะ ว่าฉันเข้ามาอยู่ในนิยายที่ตัวเองแต่ง เริ่มเข้าใกล้พระรองของฉันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยการเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นที่พี่เขาอยู่ แล้วก็ได้เจอเพื่อน ได้อยู่กับเพื่อน มีความสุข ต่างจากโลกที่ฉันจากมา ที่ต้องอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว เพราะฉันเกิดมาก็อยู่ในบ้านเด็กกำพร้าแล้ว ฉันไม่มีแม่ ไม่มีพ่อ แต่ก็ยังดีที่มีแม่ครูที่รักและเลี้ยงฉันมาเป็นอย่างดี แต่พอเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตทุกชีวิตก็ต่างต้องดับลง แม่ครูได้จากฉันไปเหลือแค่ฉันเพียงคนเดียว การได้ใช้ชีวิตคนเดียว กินข้าวคนเดียว ร้องไห้คนเดียว มันทรมานมาก บางทีฉันก็นึกขอบคุณโชคชะตา ที่นำพาฉันเข้ามาที่นี่ ถึงแม้ไม่รู้ว่ามันเป็นชีวิตจริง หรือชีวิตหลังความตาย หรืออาจจะเป็นแค่ความฝัน แต่มันเป็นชีวิตที่ดีมาก และมีความสุขมากสำหรับฉัน และตอนนี้ฉันก็ใช้ชีวิตในโลกนี้ กับเพื่อน กับแฟน ฉันไม่ขออะไรอีกแล้ว ขอแค่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปก็พอแล้ว และฉันก็หวังว่าทุกคนจะได้เจอความสุขที่แท้จริงเหมือนกันนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ บ๊ายบาย
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะ กดยัง กดเลย ขอบคุณจ้า